สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel ครับ วันนี้ 23 ตุลาคม 2566 เมื่อเวลา 13:40 น.นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรมว.คลังเดินทางเข้ากระทรวงการต่างประเทศ เพื่อเป็นประธานการประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินความไม่สงบในอิสราเอล กาซาหรือ RRC เป็นครั้งที่ 3 ก่อน การประชุมนายเศรษฐาได้ประชุมนอกรอบ กับกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยจากอิสราเอล อาทิ รอ.ท.ธรรมนัส เผ่าพรหมเผ่า พรพรหม รมว.เกษตรและสหกรณ์ที่หารือเกี่ยวกับอาชีพให้แรงงานไทยที่เดินทางกลับ ขณะเดียวกันนายกยังได้เรียกรัฐมนตรีบางกระทรวงมารายงานความคืบหน้า การแก้ปัญหาให้ประชาชนเช่นนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รมช.คลังที่เข้ามารายงานเรื่องลักลอบค้าหมูเถื่อน นอกจากนี้นายกยังไม่ได้ ดูเอกสารที่เตรียมที่จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันที่ 24 ตุลาคมนี้ด้วยเนื่องจากก่อน หน้านี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปปฏิ ภารกิจที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ซาอุอาระเบียเกือบ1 สัปดาห์ ผู้สื่อ วันที่ 24 ตุลาคมหลังการประชุมครม.นายกจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการพัฒนาระบบ สุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 1 ซึ่งจะเป็นการ ต่อยอดนโยบายบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า 30 บาท รักษาทุกโรค โดยมีนส.แพทองธารชินวัตรในฐานะ รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพเข้าร่วมด้วย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ